สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับช่องน้องคำพูเชียงตุงอีกแล้วนะคะ น้องคำพูก็หายหน้าหายตาไปหลายวันแล้วนะคะ น้องคำพูที่หายไปก็เพราะว่าไปรำวงเพิ่งกลับมานะคะ ตอนปีใหม่ก็ไม่ได้อยู่เชียงตุงนะคะ ก็ไม่ได้ถ่ายบรรยากาศที่วัดให้ดูนะคะ คือว่าน้องคำพูไปรำวงที่เมืองเดนเพิ่งกลับมาเมื่อวานนี้นะคะ ก็หลายวันมากเลยค่ะ น้องคำพูก็ไม่ได้ลงคลิปก็ 10 กว่าวันแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็น 2 ค่ำ 3 ค่ำ 3 ค่ำของเชียงตุงแล้วนะคะ ก็ตอนปีใหม่น้องคำพูก็ไม่ วันปีใหม่นะคะ น้องคำพูก็ยังไม่ได้ขอขมาพ่อแม่นะคะ ก็ภาษาไทยเขาจะเรียกอะไรอะ ลำโหอย่างนี้เหรอ ก็น้องคำพูก็ไม่ได้ไปซื้อของอะไรมานะคะ น้องคำพูก็จะเอาเงินอันนี้ตานนะคะ ขอขมานะคะ อันนี้คือ 2,000 บาทนี่คือของพี่สาวนะคะ อีก 1,000 บาทคือของพี่ชายที่อยู่ผังไทยนะคะ อีก 1,000 บาทก็คือของน้องคำพูนะคะ ก็จะมาขอขมาพ่อแม่ก็ทุกๆปีเขาก็จะทำกันนะคะ ปีใหม่หรือว่าออกพรรษาเข้าพรรษาอะไรแบบนี้นะคะ ก็มีประเพณีไว้นะคะ พี่สาวก็ส่งเงินมา แล้วก็มาตานนะคะ เพราะว่าเขาปิดด่านนะคะ มาไม่ได้ค่ะ มาเชียงตุงอีกไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะคะ เขาถึงจะเปิดร้านนะคะ ตอนนี้คือไฟหลับแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ก็มืดตื้อๆนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าไฟโทรศัพท์ส่องเองนะคะ รวมกันก็เป็น 4,000 บาทนะคะ อันนี้คือสามคนพี่น้องนะคะ ก็โตมาไม่ได้ก็ส่งเงินมานะคะ เดี๋ยวไปให้พ่อแม่ให้พรก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาเล่ารายละเอียดให้ฟังนะคะ
Kāyakamaṃ vacīkammaṃ manokammaṃ sañcicca asañcicca dosaṃ paccuppanna dosaṃ mahādosaṃ sabbaṃ dosaṃ khama me bho khama me pāpaṃ. Sabbītiyo vivajjantu sabbarogo vinassatu mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.
Sakkattā buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ etena saccavajjena sotthi hotu sabbadā. Nakkhattabuddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena nāssantu te. Sakkatvā buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āyusā nānāgo nassantu sabbakālo vā sotthina. Sakkatvā buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena nāssantu te. กำเนิดหื้อดี หื้อได้หายเจ็บหายไหม้หายไข้หายหนาว แล้วเป๋นแบบตี้ลูกกาสุนก็ดีตกไปสังเสียงซ้ำ หื้อได้ปากย้ำกำกาว่าในเป๋นนั่นเน้อ คำนี้ เจ็ด
ตอนนี้ก็ขอขมาพ่อแม่เสร็จแล้วนะคะ น้องคำพูก็จะมาอธิบายให้ฟังนะคะ ก็มีพี่ FC ตอบคำถามก่อนนะคะ พี่ FC ถามมาว่าน้องคำพูเลิกทำยูทูบแล้วเหรอ ไม่เห็นลงคลิปเลยนะคะ น้องคำพูก็ไม่ได้เลิกทำยูทูบนะคะ ก็ยังทำต่อไปเรื่อยๆ อยู่นะคะ ที่น้องคำพูหายไปก็เพราะว่ามีงานรำวงนะคะ ก็ถ้าไม่มีงานรำวงหรือไม่มี งานไม่ยุ่งอะไรแบบนี้ก็น้องคำพูก็จะถ่ายคลิปให้พี่ FC ได้รับชมกันอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าปีใหม่นี้น้องคำพู <coughs> ไม่ได้เล่นน้ำสงกรานต์ แล้วก็ไม่ได้อยู่เชียงตุงนะคะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปให้ชมนะคะ น้องคำพูก็ไปรำวงหลายวันอยู่นะคะ แล้วก็จะยุ่งมากเลยค่ะ ก็จะถ่ายให้ลงให้ดูไม่ได้ ไม่มีเวลานะคะ แต่ว่าน้องคำพูก็ถ้าใครติดตาม TikTok น้องคำพูก็จะได้เห็นน้องคำพูเกือบทุกๆวันนะคะ ว่าน้องคำพูไปรำวงที่ไหน รำวงแบบไหนนะคะ ก็ TikTok น้องคำพูก็ชื่อคำพูนะคะ เข้าไปติดตามกันได้นะคะ ก็ใน TikTok น้องคำพูก็มีแต่คนพม่านะคะ คนไทยไม่มีเยอะเหมือนใน YouTube นะคะ ที่มัดสายสิญจน์แบบนี้ก็เพราะว่า แต่ว่าลูกหลานมาตานขอขมาอะไรแบบนี้ เขาก็จะมัดกันทุกคนนะคะ แล้วคำพูก็ยังไม่ได้ไปขอขมาลำหัวอะไรแบบนี้หรือเปล่านะคะ ที่ภาษาไทยเรียกป้าๆลุงๆเลยนะคะ เพิ่งกลับมาเมื่อวานค่ะ ตอนนี้ก็มาขอขมาพ่อแม่ก่อนนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ พ่อแม่ให้พรแล้วก็เสร็จแล้วค่ะ ก็ดีใจค่ะ จะได้ยินเสียงแมงแมลงนิดนึงนะคะ เพราะฝนเพิ่งตกช่วงนี้ก็อีกประมาณเดือนกว่าไม่กี่วันนี้นะคะ ก็จะเริ่มทำนาแล้วนะคะ ก็จะมีได้ยินเสียงแมลงแบบนี้ทุกวันนะคะ ตอนกลางคืนค่ะ ไฟก็จะไม่มาปกติแล้วนะคะ ก็ 1 วันก็จะมาประมาณ 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง แบบนี้นะคะ นานสุดก็ประมาณ 3 ชั่วโมง ถ้าเกิดวันไหนมาไม่นานก็ประมาณครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งก็หลับแล้วนะคะ เพราะว่าไฟอันนี้คือแม่น้ำมันไม่ใหญ่นะคะ ที่เขาทำไฟอันที่ไฟฟ้าที่มาหมู่บ้านน้องคำพูนะคะ ไฟที่อันใหญ่ที่เขามาใช้ว่าในเวียงเขาใช้นะคะ ก็ยังมาไม่ถึงนะคะ ก็เพิ่งมาถึงป่าขาม แต่ว่าป่าขามก็ยังไม่ได้ใช้ไฟฟ้าอันนั้นนะคะ ก็ยังใช้ไฟฟ้าที่หมู่บ้านน้องคำพูใช้อยู่นะคะ ไฟฟ้าอันนั้นคือเขายังไม่ฝังเสามาหมู่บ้านน้องคำพูนะคะ ก็เขาก็ฝังเสามาถึงหมู่บ้านป่าขามแล้วนะคะ ก็หมู่บ้านน้องคำพูก็ยังไม่มี Wi-Fi นะคะ ก็ถ้าเกิดเขาไฟฟ้าอันนั้นมาถึง Wi-Fi น่าจะมานะคะ ต้องรอลุ้นกันค่ะว่าน้องคำพูจะได้ Wi-Fi เมื่อไหร่นะคะ อีกกี่ปีนะคะ พี่ FC ก็อย่าเพิ่งเลิกติดตามน้องคำพูนะคะ น้องคำพูก็จะทำคลิปเรื่อยๆ ให้พี่ FC ได้รับชมกันอยู่นะคะ ก็จะถ่ายแบบประเพณีเชียงตุง หรือว่างานแต่งงานบวชอะไรแบบนี้ หรือว่าถ้าน้องคำพูมีเพื่อนร่วมเดินทางก็อาจจะไปถ่ายนอกหมู่บ้านก็เป็นไปได้นะคะ น้องคำพูก็ยังไม่มีเพื่อนร่วมเดินทางไปถ่ายคลิปที่ไหนเลยนะคะ น้องคำพูก็ตัวคนเดียวนะคะ น้องคำพูก็ยังไม่ได้ชวนน้องๆ เขาดูนะคะ เพราะน้องๆ เขามีงานทุกวันนะคะ น้องๆ ที่ทำยูทูบด้วยกันนะคะ ที่ในหมู่บ้านนี้เนาะ โอเคค่ะ สำหรับค่ำคืนนี้น้องคำพูก็ขอตัวไปนอนก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ดึกแล้วนะคะ ก็น้องคำพูก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จแล้วก็กำลังจะนอนนะคะ ตอนนี้ก็ 3 ทุ่มแล้วนะคะ ก็จะได้ยินเสียงแมลงเยอะนิดหนึ่งนะคะ ค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องคำพูทำคลิปต่อๆ ไปด้วยนะคะ น้องคำพูก็ขอตัวลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เจอกับหน้าสดเลยนะคะ เพราะว่าจะนอนแล้วก็ไม่แต่งหน้านะคะ คิ้วก็จะหายไปนิดนึง เพราะว่าคนคิ้วน้อยนะคะ คิ้วไม่มีเยอะ